โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นประกาศการยกระดับบริการดูแลผู้ป่วยเบาหวานเป็นศูนย์ความเป็นเลิศโรคเบาหวาน วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทำการประกาศการยกระดับระดับบริการดูแลผู้ป่วยเบาหวานจนเป็นศูนย์ความเป็นเลิศโรคเบาหวานซึ่งเป็นการพัฒนาศักยภาพด้านการดูแลรักษาโรคเบาหวานอย่างเป็นระบบและครบวงจรพร้อมกับการจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศโรคเบาหวานเพื่อตอบสนองต่อความต้องการบริการที่มีคุณภาพและยกระดับผลลัพธ์ทางสุขภาพของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภูมิภาคใกล้เคียง ศูนย์ความเป็นเลิศโรคเบาหวานจะให้ความสำคัญกับการดูแลตามแนวคิดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางซึ่งหมายความว่าจะมีการรวมทีมสหสาขาวิชาชีพมาดูแลผู้ป่วยเบาหวานรวมถึงแพทย์เฉพาะทางด้านต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมพยาบาลผู้เชี่ยวชาญ เอ พี เอ ด้านการดูแลผู้ป่วยเบาหวานเภสัชกรนักกำหนดอาหารนักกายภาพบำบัดและทีมส่งเสริมสุขภาพทุกคนร่วมกันวางแผนการรักษาและดูแลสุขภาพที่เหมาะสมเฉพาะบุคคลช่วยให้ผู้ป่วยสามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนในระยะยาว ภายใต้รูปแบบบริการ One Stop Service ผู้ป่วยโรคเบาหวานที่มีความซับซ้อนสามารถเข้ารับการประเมินอาการตรวจวินิจฉัยปรึกษาด้านโภชนาการปรับการใช้ยาและคัดกรองภาวะแทรกซ้อนต่างๆเช่นเบาหวานจอประสาทตาหรือแผลเบาหวานที่เท้าในจุดเดียวซึ่งช่วยลดเวลาและขั้นตอนในการรับบริการแพทย์ที่มาตรฐานผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรณัฐเจริญศรีอายุรแพทย์ต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์เปิดเผย นอกจากนี้ศูนย์ความเป็นเลิศโรคเบาหวานยังมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมด้านเบาหวานและส่งเสริมความรู้ให้กับบุคลากรและประชาชนเช่นการจัดอบรมพัฒนาสมรรถนะพยาบาลในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานและการให้ความรู้แก่ประชาชนในกิจกรรมงานวันเบาหวานโลกประจำปีเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถดูแลตนเองได้อย่างยั่งยืนและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่อง ศูนย์ความเป็นเลิศโรคเบาหวานเป็นส่วนหนึ่งของพันธกิจสำคัญในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ให้ได้มาตรฐานระดับสากลซึ่งเป็นผู้นำทั้งด้านการบริการ การเรียนการสอน และงานวิจัยด้านสุขภาพพร้อมเดินหน้าสู่การเป็นศูนย์กลางการดูแลโรคเบาหวานที่ครบวงจรในภูมิภาคซึ่งเปิดให้บริการที่ห้องตรวจอายุรกรรมเบอร์ แปด ทุกวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา แต่นี่เป็นจุดที่มีความเป็นเลิศและความเป็นอยู่ของศูนย์นี้ทำไมผู้ป่วยเบาหวานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภูมิภาคใกล้เคียงต้องการดูแลตนเองอย่างยั่งยืน ความต้องการของประชาชนในภาคนี้เป็นอย่างไรคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพด้านการดูแลรักษาโรคเบาหวานในประเทศไทย ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณในการแก้ไขปัญหาโรคเบาหวานในประเทศไทยด้วยนะครับค่ะ